นี่เฮามาฮอดอีกจุดหนึ่ง แต่ว่าจักอยู่ไสก็บ่ฮู้ทุกคนเลย <laughs> เฮาก็สิพาไป
เจ้าจัดບ່ອນແຕ່ງງານບໍ່ແມ່ເຖົ້າ?
<laughs>
ຄືບ່ອນແຕ່ງງານ.
ເຂົາເຈົ້າຈັດສວຍງາມເດ້ທຸກຄົນເລີຍ. ອີຫຼ້າເຫັນລົດນັ້ນວ່າລົດໝ່ອງເຂົາເຈົ້າແຕ່ງງານວ່າຊັ້ນ.
ເອົ້າ ເຫັນໃນໜັງເນາະ.
ນີ້ມັນຈະເປັນຮ້ານອາຫານຫຼາຍກວ່າເຮົາເວົ້າ ແຕ່ວ່າແມ່ເຖົ້າພາເຮົາມາ. ດຽວໆ ຍ່າງ ໃສ່ສຽງເພງເອົາເລີຍ. ເອົາ ເລາະເບິ່ງ.
ໂອ້ຍນະ.
<laughs>
ນັ່ງກໍໄດ້ ເອົາ ນີ້ຖ່າຍຂຶ້ນທາງນີ້ງາມນີ້.
ສະອອນໝາກພ້າວເດ້ ພ້າວຕ່ຳໆເນາະ.
ພ້າວເຕ້ຍລະ.
ເອີ ງາມເດ້ ຖ່າຍໄປທາງນີ້.
งามจ้าทุกคน ทางนี้ก็ธรรมชาติทางนี้ก็วิว สวยมาก
ยูทูบเบอร์ยังเป็นอย่างสั้น หน้าหดหดห่อห่ออยู่
<laughs> ยูทูบเบอร์ยาน
เออ
ยูทูบเบอร์ดุดดินนะนี่
เฮ็ดหดหดห่อห่อก็บ่ได้เรื่องได้ราว
<laughs> เฮามัวแต่อาย ไปทางใดก็มีแต่อาย
มันต้องกล้าละวะยูทูบเบอร์น่ะ
<laughs> งามเนาะโคมไฟเขาเจ้าเนาะ
โอ้โอ้จะไปทึกนะมันแตกแล้วบ่มีเงิน
โอ้ยมีกี่เจียมอีก
บ่มีเงินใช้เขาได้โอ้ยโอ้ยอย่าไปต้องอย่าไปต้อง
มีกี่เจียมอีกได้ จะบ่มีกี่เจียมอยู่ใน
อย่ามัน อย่าไปต้องของเขา บ่มีเงินเบิ่งดอกไม้นี่ล่ะงามนี่
ทำไมเทบ่เนาะ
เอ้าก็ดอกไม้แช่นี่แหละ มีแต่กินมีแต่กินเนาะ
ใช่ทุกคนเลย
<laughs> เอาไปมุมไม่
ไป
คือเลย
ตัวน้อย
<laughs>
ครับบ่เป็น แต่งงานเด้อ ได้ไป มันไปเท่าอยู่ซะเขาบ่อยู่
เขาอายเขาติ ทางบอกผ้าถุงมากวม
ยังบ่ขึ้นมานะจะอยู่ไสฮะ
พอเอาผ้าถุงมากวมหวยล่าไว้
เบิ่งอ่ะบ่เห็นเลย
<laughs> อีล่าอายทุกคนเลย
ขนมถุงเดียวย่างจนเบิดงานเลาะงาน
<laughs> เฮาเหรอบ้านนอกบ้านนาทุกคนเอ้ยเขามาก็อายเขาเจ้า
แม่ว่าบ่อนนั้นเขาอิหยังวะ ลิตติ้งบ่แม่น
บ่จักม่องเขามาสวีทความฮักบ่ มาเพียงไว้แม่เว้ากี้นี่นะ
นั่นแหละ
มาเพียงก่อน
ลิตติ้งบ่
จักเลยลืมละปะขึ้น
คนแห่งเฮ็ดบ้านนอกเข้าบ้าน <laughs> ลุกแม่ลุกแม่ ลุกแม่ ลุกลุกลุก
เที่ยว บ้านนอกในเมืองก็คือคนคือกันนั่นล่ะบ่ อายไผ
ลุก <laughs> ไม่เข้ามาเลย
บ่อายนะ
ก็ยังกินมากอันนี้
มากจัง
ลูกแม่เขาบ่ให้นั่งนะ
ไผเว้าคนเฮาเฮายังนั่งในใช่ก็นั่งเลยเนาะ
เต็งหญ้าเต็งหญ้า
บง กิ้งลุ่มลุ่มมาละ
แม่นเลยบงบ่แม่นทากฮะ ดังย้อนเฮานะบงนี่กะ <laughs> โอ้แม่มันไต่หาเจ้าจ้ะฮะ ไปทุกคน
ไปใส่
กลับ
ไปใส่ทุกคน
ให้แม่อยู่นี่ล่ะ ไปหา มาเรามาวัดธรรมพระกันต่อจ้า ไป มื้อนี้มาเอาบุญเอาธรรมกันเด้อ <laughs>
ว่าดังๆเลยเด้อ
โอ้ยเนาะว้าย ไปนำกันเลยจ้า
สถานที่ท่องเที่ยว อยู่แข่งนครหลวงบ่อึดเลยมองท่องเที่ยวก็ได้
น้ำอยู่ใส่ปะ
อันนี้เขาเขียนป้ายห้องน้ำนี่ นี่ใช่ผู้ชาย ป่าก็เรียกว่าซื้อส่ง
ได้มันได้แต่แนวนี้นะบางมันนะอยู่ตลาดกับทำ
สูงหมดแล้วเนาะสาวช่วงนี้เนาะ
มันบ่ส้มแดงๆนี่
เออมันบ่ส้ม
บ่ส้ม
สีส้มยังจังมาบ่อยากอันมันอ่อนแห้งบ่ส้มหมักอ่อน
บ่
เออเพิ่นอยากได้หมักแข็งให้มันเอา
เออครับ
บ่ยาก ลูกยาก
แข่งแข่งบ่มีตลาดโอ้ยเฮาเลือกเต็มที่นี่นะ
บ้านเฮาก็มี
ได้ซ้ำ
บ่มี
เอามาขาย
กิน
เอาเลยโอ้ยยากก็ยากความป้อม
มาใส่น้ำ
เดี๋ยวยายยังสามารถเอียง
ความป้อมดีไอ
มะขอ
ข้อส้ม
ไข่เหรอ เท่าไหร่นะ
เกลือและแจ่วเกลือ เปื้อนมือ
มาซื้อส้มกินแต่ทุกคน
อืม
จุก
จกแล้วไหม
เอาพอมาจำเจียว
โอ้ย
เจียวน้ำปลา เป็นยัง
น้ำเป็นใส่บ้านเนาะ
ไปห้องน้ำไปทางพุ้น
น่าจะ
หลังจากอยู่สิได้ นั่นละเบอหลังจากอยู่สิได้
หั่นน่ะ
พวก
ห้องน้ำก่อน
ไอ้ล่ะไปนั่งท่าอยู่พุ่นก็ได้นี่นี่นี่ไปไป
ข้อยอยากไปเข้าห้องน้ำ ไป
ไปแล้วแม่แม่สีนั่งท่าอยู่นี่ไปรถ
ไปกินเชี่ยวมา
อ่านมีเขาอดบาทนี่
อุ้ยขึ้นรถหมด
แล่นคือไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ <laughs> คือตะลุดพี่ล่านี่รถนี่
มันจะรู้
คือตะลุด ลมบ่นี่ลูกฮะลมบ่ <laughs> ยานมันหักกว่า
เปิ้นกินมาโอ้
โอ้ยอยู่แต่บ้านก็บูดบ่ยาก
อยู่สิได้
มาข้อนี่
บ่ยากนะบอก
เอามาขายตลาดด้วยเป็นทง20,000ผู้ใดเห็นไหม บ่มีเงินค่ารถมือแท้ๆล่ะ กินจุกกินจิกแท้ๆดอก โอ้ยากมายากมาคำป้อม อยู่บ้านกับบ่อึดโอ้แท้บ่บัดนี้ผ่าน กินมันหมดบาทนี่ฮะกินมันหมดแล้ววางไว้
ภาษาของผม
งาน
ผู้ชม
นี่ ยากว่ายากส้มมาแต่บ้านพุ่นมาฮอดเวียงจันทน์กินส้มมานี้
มันยังอ่อนอยู่
แม่สิบ่คิดเลยคันมักทุดินบ่เออใครแน่
มาคุยกันนี่
มีลูกหายากอันนี้
อย่าเลยเขาอมขี้เขียวอยู่เนาะทุกคนสิว่าในใดเขาบ่ว้าวเนาะ
ปั๊บเห็นใช่ไหมมาค่ะ ปั๊บเห็นมากันคำปั๊มให้มาคำปั๊ม
วันนี้จะได้พิภาคเกิดผู้ประเสริฐสัพพัญญูก็แล้ว ยามยังเน่าในเมนเทพสวงสวรรค์ฝ่า ภาพบ่ล่วงย่างเดียวสู่ผู้หลงหลงเห็นสัตว์คือหมู่
เฮากำลังสิลงไปเบิ่งน้ำคลองอีกแล้ว มึงโดล่าอยากกินมะขามป้อม
บ่เล่ๆขายออกก็
เพิ่นชวนไปส่งคืน ปลาดีเนาะน้ำบง เอาหงยางใส่กาบมันคือดิ เฮ็ดไปกันยังไงนะ
คือมะขามป้อมกับมะขามป้อมขมทุกคนเอ้ย
จนอยากให้อยากกินมะขามป้อมนะ ผู้บางคนก็ได้ บาดได้แล้วพยังให้แม่ไปเปลี่ยนนะข่าวไพ่ให้เปลี่ยนนะทุกคนพอดีหน้าแตกนะ
น่าแต่ยังซิมมันเดียวเนาะ เขาก็ลืมซิมเนาะเขาเจ้าก่อนมาเขาซิมแน่ๆนึง
เอออยากซีม
ได้ บ่เป็นหยัง
ห่านลาดทางนี้ไปแห้งใกล้กับเมืองไทยไปไหม ไปใกล้เดี๋ยวนึง อ๋อ
แล้วนั่นเป็นหยังเนาะ ว่านะ
จักแล้ว
คนยำยำขึ้นน้ำบ่ห่วงอันนั้นอยู่ไทยเนี่ยวัดหินมะเป้งนี่นะ
ห่านวัดนะ
อันนั้นมันวัดหินมะเป้งไทยแดนนั่นน่ะ
เออใกล้ๆนึงนอกครัวแนมเบิ่งละพัด
ไปเบิ่ง
วัดหินมาเปงเหรอ
พญานาคลงแล้วนี่ล่ะ
ฮะ
พญานาคลง
เออลงไปน้ำพุ่นเลย พระเจ้ากำลังก่อสร้างเนาะ ทำพอได้แล้วอันนี้ก็ฟังไทยโอ้ยอยากไปเด้อยากไปลิ้นไป
เขาเจ้าก่อจ้าเนี่ย
เยี่ยมชมเบิ่งเด้เนาะ อยากไปบ่ล่ะ เมืองสุราย
แน่นอน
แน่นอนอยากไปเนาะ
<laughs> ได้หู
โอ้
แม่ก็บ่เห็นเลย
แม่ก็บ่เห็น
รู้แต่น้ำคน
ตาแม่ก็บ่มีแววละ เสียงน้องดังนั้นบ่แม่นเสียงหยังเสียงเขาเจ้ากำลังก่อสร้าง
ให้ พ่อผู้เขียนให้
ถูกแล้ว อ่ะกราบกราบกราบก้มกราบก้มกราบขอพรเด้อ นั่งลงดีๆไม่รู้
ต้น
ว่า
ต้น
เย็นดี ใบมะกอก ต้นมะกอก เออ คือต้น กินนี่ได้ นี่ได้ มีข้อที่แบบคนขาย เขาขายเมื่อกี้น่ะ
แม่นนะ
ต้นใหญ่นี่
นี่เด้ นี่ นี่ นี่
ต้นนี้เหรอ
เออ
ต้นนี้เนาะ
เออ
ตัวนี้แหละ
ตัวนี้แม่นกกอัน
มี
มีแต่กินกับกิน เดี๋ยวเราก็ได้กลับแล้วทุกคน มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายดอก มาเอาบุญเอาธรรมนำกัน มาชมบรรยากาศอยู่วัด แล้วก็แม่น้ำของ
แม่น้ำของ
เอาบ่แม่นบอก
ก็แม่นเนาะ ก็น้ำของ
ค่ะ คือหัวจ้ะ
หัวลูกว่าแม่น้ำของนั่นแหละ
เออ เลยจ้ะ
คือ
ไปแม่นอนอยู่นี่นะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปก่อน
ไปใส่
ซอยจ่ายค่าน้ำค่าไฟจ้าทุกคน ตาเพลงตาเพลงเนาะ
<laughs>
ไป
ไปเถอะ
หินเนาะทุกคน เก็บมา มีพญานาค
โอ้ จับได้บ่นี่ช้าง
คือเสียเสียเนาะ มันฮอดตุ้ยนะ เป็นอันนี้เนาะ หัวจับ เราต้องได้ขอจับนะ น้องโดล้าจับเลย อย่าเด้อเนาะลูกหลานบ่ฮู้ ลูกหลานยังบ่ฮู้ความบ่ฮู้โทษโกรธเคือง
นั่งกินนมบ่ฮู้ความ <laughs> ย่างขึ้นอันนี้ก็อ้อนหัวข้าวเตอร์
เฮ็ดอะไรผิดไปกะ เฮ้ยอย่างนี้ละกูนี้ ให้โทษให้ไป ห่างตามหลอกหลอนเลยทุกคน ตอนลงโอเคอยู่เนาะตอนขึ้นเมื่อย คือขึ้น
ลายเจ้าศรัทธารักถมดิน
มาครับ มาจ้าทุกคนมากินเปิดกัน มาเปียกเปียก
หลังจากที่เรามาแต่ เลาะแล้วซื้อยา เฮ้ยเอากลับมาเด้อทุกคน
กะปิ แม่น อันนี้ มันเป็นยัง พี่เจ้าพี่เอามา บริการดอกเด้อมา จำ ตัว เข้าเรื่องต่าง ไปตอนหลายล่ะ เอาละไปโละไปพูด ใช่
หมอเพิ่นก็ มาคลำหลายอย่างอยู่นะ แต่ว่าเป็น ปอกเกี้ยวเพิ่นก็บ่ให้กินกินครั้งสุดท้ายละตอนนี้ ดีแล้วจะกินอีก กินยาก่อน
เขาเป็นยังนี้แบบเดียว
น้ำมันในพืชสัตว์เขาเจ้าบ่ให้กินนะ เป็นหมูเป็นนั่นก็เพิ่นก็บ่ให้กิน กินได้ก็กินได้แต่ปลากับผัก ข้าวเจ้า ข้าวเหนียวเพิ่นก็ยังบ่ให้กิน
ถ้าเขาพูดได้ถ้าเขาพูดไปเลย
ถ้าว่าดีแท้เพิ่นก็ให้กินข้าวเจ้าข้าวเหนียวเพิ่นก็บ่ให้กิน เป็นของดองของหยังก็กินบ่ได้แล้วเด้
เรียนเปิดกันเด้อ แล้วก็จะรับ